วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่เจ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังบ้านตลุก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตลุก อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท เพื่อทำการตรวจยกหมู่บ้านตลุกขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอไปถึงก็เจอหลวงพ่อมานพ พระครูวิทุระชัยกิจ เจ้าคณะอำเภอสัพพยาเจ้าของพื้นที่ มารอต้อนรับอยู่แล้ว เมื่อกราบไหว้ทักทายกันแล้วกระผมอาตมภาพก็เดินดูสถานที่ต่างๆรอบวัดตลุกแห่งนี้ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าวัดมีเสียงบอกว่าให้ไปกราบสังขารหลวงพ่อชมวัดตลุกด้วย กระผมอาตมภาพบอกกับน้องเล็กแล้ว เมื่อเดินขึ้นไปยังมณฑป ก็เห็นมีรูปปั้นอดีตเจ้าอาวาสวัดตลุก อย่างหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่อชมเป็นต้น เมื่อกราบสักการะเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นไปยังศาลาการประเรียน เพื่อดูการจัดสถานที่ในการตรวจประเมิน ปรากฏว่าบนศาลาการประเรียนแห่งนี้ มีสังขารหลวงพ่อชมอยู่ในโรงแก้ว ให้ญาติโยมทั้งหลายได้กราบได้ไหว้กันเหมือนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ มิน่าล่ะว่าถึงได้มีเสียงบอกว่าให้ไปกราบหลวงพ่อชมท่านด้วย วัดตลุกนี้สร้างมาแต่โบรำโบราณน่าจะประมาณยุครัชกาลที่ห้า โดยหลวงพ่ออ่ำอดีตเจ้าอาวาส ถาวรวัตถุหลายอย่างภายในวัดไม่ว่าจะเป็นหอไตรก็ดี อาคารเรียนปริยัติธรรมหรือว่าตึกขาวก็ตาม ยังเป็นอาคารแบบเก่าโบราณ ก็คือหอไตรก็ยังสร้างอยู่ในกลางน้ำเป็นทรงไทยโบราณ ส่วนตัวตึกขาวนั้นเป็นอาคารทรงโคโลเนียล หรือที่บางท่านเรียกว่าทรงเรเนซองส์ ซึ่งเป็นอาคารลักษณะยอดนิยมในสมัยรัชกาลที่ห้าของเรา แสดงว่าวัดนี้มีมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว ส่วนที่กระผมอาตมภาพชอบใจที่สุดก็คือต้นจันทร์ ต้นจันทร์ในที่นี้ไม่ใช่ต้นจันหอม ต้นจันแดงหรือว่าต้นจันขาว หากแต่ว่าต้นอินจันต่างหาก ที่นี่ต้นเตี้ยขนาดเอื้อมมือแตะลูกได้ถึงเลย แต่ว่าที่วัดท่าขนุนถึงจะมีอยู่สามสี่ต้น แต่ละต้นก็อายุหลายร้อยปี ลูกก็เหลือโตกว่าหัวแม่มือไม่เท่าไรเท่านั้น เนื่องเพราะว่าต้นไม้ยิ่งเก่าแก่ลูกก็จะยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆ พร้อมกับไม่สามารถถ่ายรูปได้ด้วย เนื่องเพราะว่าอยู่สูงมาก ถึงขนาดที่ว่าแม่ไก่ขึ้นไปวางไข่บนคาคบ เมื่อฟักเป็นตัวแล้วพาลูกกระโดดลงมาลูกไก่ถึงกับเสียชีวิตไปเลย เมื่อมาเจอต้นจันทร์ที่นี่อยู่เตี้ยชนิดเอากล้องจ่อลูกได้ก็เลยถ่ายรูปแบบเพลิดเพลินมาก จากนั้นก็ไปเดินดูเต็นท์นิทรรศการซึ่งเขาได้จัดเอาไว้ ส่วนใหญ่ก็เป็นของดีพื้นบ้านตลุกแห่งนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มมัด ไม่ว่าจะเป็นขนมตาล ตลอดจนกระทั่งงานฝีมือต่างๆแบบชาวบ้านชาวบ้าน ซึ่งเห็นทีไรก็รู้สึกคุ้นเคย เนื่องเพราะว่ากระผมอาตมภาพก็เป็นเด็กบ้านนอกมาเช่นกัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้อยู่ในวิถีชีวิตมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย คำว่าตลุกในที่นี้เป็นภาษาโบราณก็คือแอ่งน้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าหากว่าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นหนองน้ำ ถ้าใหญ่กว่าหนองน้ำก็จะเป็นทะเลสาบ คำว่าหนองน้ำสมัยโบราณก็ไม่ค่อยได้เรียกว่าหนองน้ำ แต่เรียกว่าตะพัง ดังนั้นไม่ว่าจะตลุกหรือว่าตะพังก็ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ เพียงแต่ให้เราเข้าใจว่าตลุกเป็นแหล่งน้ำที่ไม่ใหญ่มากนัก ถ้าตะพังก็เป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่ขึ้นสำหรับใช้ในชุมชน แต่ถ้าหากว่าเป็นทะเลสาบ บางทีก็กินพื้นที่ไปหลายๆหมู่บ้านเลย เรื่องพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวกันเอาไว้บ้าง ไม่เช่นนั้นเด็กรุ่นใหม่ๆก็จะไม่เข้าใจ แม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อโพไซดอนของกระผมอาตมภาพ ท่านยังถามว่ามันอ่านว่าตลุกหรืออ่านว่าตลุกกันแน่ ต้องเรียนถวายท่านว่าอ่านว่าตลุกครับหลวงพ่อ การใช้อักษรกลางนำอักษรต่ำ ให้ออกเป็นเสียงเอกครับ แต่ถ้าหากว่าใช้อักษรสูงนำอักษรต่ำ ให้ออกเสียงเป็นจัตวา อย่างเช่นว่าสยามเป็นต้น แต่เนื่องจากว่าบางคำแม้จะเป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำ อย่างเช่นว่าอัจฉรา คนก็มักจะอ่านว่าอัจฉราตามภาษาบาลีเสียนี่ ฝรั่งที่มาเรียนภาษาไทยถึงได้ปวดหัวมาก เนื่องเพราะไม่เข้าใจว่าเขามีทั้งการอ่านตามรูปแบบอักขระไวยากรณ์ และมีการอ่านทั้งตามความนิยม ทำเอาหลวงพ่อโพไซดอนท่านตบหลังเสียฉาดใหญ่ เหตุที่กระผมอาตมภาพเรียกหลวงพ่อพระเทพสมุทรวัชราจารย์ รักษาการประธานโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในฐานะประธานขับเคลื่อนโครงการหนกลางว่าหลวงพ่อโพไซดอน เนื่องเพราะว่าท่านคือเทพสมุทร ซึ่งก็คือเทพโพไซดอนของต่างประเทศเขานั่นเอง เมื่อพวกเราดูสถานที่กันจนกระทั่งครบถ้วนแล้ว ก็ได้ไปฉันเพลร่วมกับพระเถรานุเถระ ของทางจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ โดยมีด็อกเตอร์พระมหาธิติวัฒน์ หรือพระครูวิธานสุตาภิรมย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดบรมธาตุวรวิหาร เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท มากราบดีอกดีใจว่ากระผมอัตมภาพอุตส่าห์เดินทางมาร่วมงานด้วย จึงได้ยกบัตรประจำตัวให้ท่านดู บอกว่าไม่มาก็ไม่ได้ เพราะถ้าไม่มาก็ไม่มีคนให้คะแนน ทำเอาท่านหัวเราะเป็นการใหญ่ เมื่อฉันเพลเสร็จแล้วพวกเราก็ไปรวมตัวกันที่อุโบสถ วัดตลุกแห่งนี้ เพื่อกราบสักการะพระประธาน ตลอดจนกระทั่งเจริญพระพุทธมนต์ถวายตามธรรมเนียมของคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ครั้นเมื่อได้เวลาก็ออกไปชมนิทรรศการต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อช้างพระเดชพระคุณพระราชวชิรกิจจธร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทไม่ทราบว่าเดินทางมาถึงตอนไหน เจอหน้าก็จับมือจับไม้เขย่าเป็นการใหญ่ ด้วยความดีใจที่เป็นบุคคลคอเดียวกัน คำว่าคอเดียวกันในที่นี้ก็คือทำแต่งาน ไม่สนใจว่าเจ้านายท่านจะให้คุณงามความดียศถาบรรดาศักดิ์อะไรหรือไม่ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะเห็นใจก็ให้มาเองประมาณนั้น พวกเราช่วยกันซื้อข้าวซื้อของเหมาจนกระทั่งหมดไปเป็นเต็นท์ๆจากนั้นไปดูการแสดงทางวัฒนธรรม โดยเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านวังไก่เถื่อน ที่มาแสดงการรำกลองยาวประยุกต์ กระผมอาตมาภาพก็ยังสงสัยว่าประยุกต์ตรงไหน ปรากฏว่าเขาสามารถใช้วงโยธวาทิตเล่นดนตรีประยุกต์กับกลองยาวได้เหมือนผีกับโลง ก็คือไปได้ชนิดเข้ากันมาก เมื่อหลวงพ่อโพไซดอนแจกรางวัลให้กับเด็กนักเรียนแล้ว พวกเราก็ไปดูนิทรรศการธรรมนาวาวัง หลักธรรมพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วถึงได้เข้าสู่ที่ประเมิน ทำพิธีกรรมไปตามขั้นตอนต่างๆที่นี่รู้สึกว่าขั้นตอนจะกระชับมาก เนื่องเพราะว่าบรรดามเหสักโขต่างๆนั้น เขาเอาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น อย่างเช่นว่าเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าอาวาส ถัดจากนั้นฝ่ายบ้านเมืองก็คือรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ไม่เหมือนกับบางแห่งที่ผู้เข้าสักการะองค์ประธาน บางทีก็มีถึงยี่สิบกว่ารูปคน ทำให้เสียเวลาไปนานมาก พวกเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยในการตรวจประเมิน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงแก้ไขหรือให้ข้อแนะนำต่างๆที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้ทางบ้านตลุกแห่งนี้ สามารถรักษามาตรฐานของตนเองเอาไว้ได้ และทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ครั้นปิดประเมินตอนเกือบสี่โมงเย็นแล้ว กระผมอาตมภาพก็เดินทางเข้าไปยังวัดโพธิลังกา จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อที่จะไปรักษาสุขภาพกับท่านอาจารย์บะ พระอาจารย์สิริชัยชยธัมโม และขอค้างที่นี่หนึ่งคืน เนื่องเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปตรวจประเมินที่จังหวัดอุทัยธานี โดยเป็นการตรวจประเมินภาคเช้า ถ้าเดินทางกลับก็คงต้องออกตั้งแต่ตีสามตีสี่อีกตามเคย ปรากฏว่ามาถึงเจออาจารย์พระมหาเอ พระมหานันทวัฒน์เขมธรรมโมและคณะมาซ่อมสุขภาพอยู่เหมือนกัน เมื่อถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ท่านทำมือให้ดูประมาณว่าหนักมากแต่ยังพอไหว ก็รู้สึกเบาใจขึ้น กระผมอาตมภาพเข้าไปให้ท่านอาจารย์บะทำการซ่อมสุขภาพโดยเฉพาะสายตาที่เป็นต้อหิน แล้วตอนนี้ประสาทด้านล่างก็แทบจะใช้การอะไรไม่ได้ เหลือบตามองต่ำแล้วไม่เห็นอะไร ได้แต่มองตรงและมองด้านข้างหรือเหลือบขึ้นด้านบนเท่านั้น ซึ่งท่านอาจารย์บะบอกว่าไม่เป็นไร พอที่จะรักษาประคับประคองกันไปได้ มั่นใจว่ากระผมอาตมภาพมรณภาพก่อนสายตาที่จะบอดสนิท ฟังแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมานิดหนึ่ง จึงได้เข้าพักยังสถานที่ซึ่งท่านได้เตรียมไว้ให้ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเก่า มอบหมายให้น้องเล็ก นางสาวจิราพรซื่อตรงต่อการ นำไปเข้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญใกล้ๆวัด เพื่อที่จะได้มีผ้าใหม่เอาไว้เปลี่ยน ส่วนตนเองเมื่อส่งน้ำแล้วก็มาทำการบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน สำหรับญาติโยมทั้งหลายก่อนที่จะหมดสภาพอีกตามเคย สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเรา และบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้